มาพี่น้องบัดนี้หลังจากที่ไปวุ่นวายอยู่ร้านของฝากแล้วบัดนี้สิเฮาสิมาวุ่นวายร้านปิ้งไก่ได้บัดนี้ ไป มันมีลาบมีก้อยบ่ล่ะพี่ หน้าหน้าเงาแล้ว
ไปรับไปดิ
หลังจากที่เมื่อกี้เฮาเฮา หน้าเริ่มเงา เราสิพามาวุ่นวายอยู่ร้านขายลาบก้อยมื้อนี้ มันไม่มีแต่ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง ร้านจอดรถ
มีทุกอย่างคันบ่มีก็ต้องไปร้านข้างนอก
ถามเพิ่นเบิ่งก่อนมีอยู่ดอกแต่ว่า
มีเบิดทุกอย่าง
กินตำบักทั่วไหม
โอ้ยปิ้งตีนเอาปิ้งตีน
อุ้ยไก่ย่างหอมๆอุ้ยตีนไก่
เอาตีนเลยจ้ะ
เอกวีเราอยากมักกินตีนไก่
กรอบๆเลยเนี่ย
ย่างกรอบๆเลยเนี่ย มีอันลาบก้อยบ่ค่ะ มีค่ะ
ปิ้งตีนเอาสองใหม่แล้วนะครับ สองหรอ
ความมันไว้ของเจมบอลมาทันเซ็ตหน้าอีกได้เจมบอลพูดยืนอยู่พุ่น เนี่ย ทันเซ็ตหน้าอีกได้พุ่น หน้าว่าทันเซ็ตอีกแล้ว ส่งต่อความวุ่นวายสู่ร้านไก่ย่าง นี่นั่งตัวนี่แหละ โอ้ มาเป็นผู้ใดค่ะ ปัดโธมาพอไทยพี่น้องอยู่แถวนี้ก็มีพี่น้องอยู่นั่งอยู่ปะ จ้าเลยค่ะ ไม่แดดหรอกไม่จังอย่างนี้ไม่จังหลายคน เจมบอลให้ยื้อก็ดี ไปเที่ยวเขาพนมรุ้งมาแม่ จ้า
นอนจะประมาณเจ็ด
เจ็ดคนค่ะเจ็ดคนแปดบ่
แปด เนี่ย หนึ่งสองสามเจ็ด
เออมึง
แปด
หน้าแต่ละคนมาพากันล้างหน้ามึงลงมาเพิ่ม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 โอ้โหสภาพ โอ้โห โอ้โห
ได้ไลฟ์
สภาพหน้าไหม
ไลฟ์
โอ้
บ่ได้เซ็ตหัวหน้าอยู่
โอ้โห
ว่าสิเอาไว้ใส่ต่อมื้อแลง
แมนอยู่แมนอยู่ตบแป้งเขาลึกๆตบแป้งเขาอีก
เอ้า พอได้เงินนี่
น้องมึงมึงหน้ามึงหน้าโอ้โห เดี๋ยวหมอนี่มัน โอ้โห
อ้าวไปไหน
โอ้โหโอ้โห
ตั้งหน้าก่อน
มานั่งหัวโตกู
หมอลำม่วนบ่ครับเมื่อคืน
มันแดด ยกตา
อ่า บ่น่าล้างอีหลีว่ะ
บ่น่าล้างบ่ล้างหน้า
น้ำตกหมูคอหมูย่าง
เอาข้อหมูย่าง
มันคือแดดนั่น
ฮะ
แดดตัวยาม
โอ้ยแดดน้อยเดียวนึงดู
ยามเว้นเนาะ
เลย
เดินนั่นนี่ก็ได้
คือไปเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นกับลูกเพิ่น
คุณหมอ สามเดือนแรกก็ดีลง
มันก็เลยลงอีกติด
ต่อความมันไว้
ลงแล้วไล่ไหม
น้องแล้วเพิ่นไล่ต้น
เห็นพระเอกวีไล่มันไล่หลายก็เลยไล่
เอาเขียนแน่จ้า ไป
เอาอะไรครับผม
ไม่
แนวเขียน
สิไล่ฮอดนอนพุ่นบัดนี้
มีแนวเขียนมาครับ
เอ้ามันบ่ลงมา
มีแนวเขียนมาครับ
ไอ้ตารางงานเลย
เอามาครบองค์ประกอบได้ป่ะ
นั่งรถไปเลย
เอาอะไรดี
ข้างหน้าเนี่ย
ฟังแล้ว
หนูจะตื่นไหม
นั่งรถไป
ไก่ย่างส้มตำ
เอาอะไรไก่ย่าง
ลาบหมูลาบเนื้อลาบเป็ดต้มขมก้อยขมจับ
นี่เอามาเป็นเก้าอี้มา
แล้วลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ดกี่จานคะ
นั่งรถมานี่ลูกมา
จานหนึ่งค่ะ
ก้อยขม
ก้อยขมกี่จานคะ
จานหนึ่งค่ะย่ำกันเนาะ
ไก่ผมจานหนึ่งย่างละจานก็ได้หรอก
ก้อยขมหนึ่งลาบเป็ดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
บักลามานี่ลูกมา
ปิ้งตีนสองไม้นะฮะ
เริ่ม
จ้ะ
นี
<laughs> ตำทั่ว
่
วันนี้ถั่วไม่มีเลยค่ะลูกค้าเป็นแตงได้ไหมที่ตลาดก็
ฮะ เอาบักแตงค่ะตำบักแตง
แตงแตงก็ได้ครับ
ขาด แตงเนาะกี่
ค่ะ
ตำแตงก็ได้ครับผมชอบตำแตง
จานคะ
หนึ่งค่ะเอาอย่างละหนึ่งล่ะ
แล้วก็ปูปลาร้าหนึ่ง
ปูปลาร้าหนึ่งนะคะ
เออเอาอย่างละหนึ่ง
นั่งดีๆอีพ่อ
เอาต้มยังบ่
ต้มแซ่บหมูต้มแซ่บเนื้อต้มขม
ต้มขมบ่
ต้มเนี่ย
อ่อมหมูอ่อมเนื้อจ้ะ
กันละต้มขมเนาะ
เออ
ต้มขมเนื้อค่ะ
จ้ะ
อืมเอาหมูให้หนูน้ำด้วยจ้า
ต้มแซ่บหมูได้ไหม
ต้ม ค่ะต้มแซ่บหมูให้เพิ่น
ค่ะ
ไก่ย่างไม่เอาเหรอคะลูกค้า
น้ำ
ไก่ย่างหนึ่ง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างหนึ่งเนาะ
อ๋อรวดกันบ่ล่ะ
ข้าวเหนียว
ไก่
ใส่ ทะเลบักทั่ว
อยู่ตลาดบ่มีจ้ะมื้อนี้ ย่าง
อะไรวะน้ำตกหมูน้ำตกยังเอาวะจ้า
เอาบ่จ้ะ
อันมาเขากล่องน้ำด้วยจ้า
เอาข้าวเหนียวก็ได้
หมูเอาบ่
น้ำตกหมู
น้ำตกน้ำตกหมูครับ
มาเขากล้องมาเขากล้องเอินดาวให้เนี่ยจ้า
จ้ะ
สิอะไรดูครับดูเนาะ
ทานข้าวยังกำลังกินข้าว
ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยคะ
ข้าวข้าวเหนียวค่ะ
มาเจ้าของ
อร่อย
ข้าวเหนียวเนาะ
ไร่ดูดี
จ้ะ
โอเคค่ะ
แตก บัวยังมา นั่นบอกไอ้บัตร
เนี่ยที่บ้านเอื้อกับมี
มาครับกินข้าวครับมาเด้อ
หมูหิวแฮะเออเออ
เอานางรอบอกกับพี่น้องให้ลูก
หาเงินเมีย ไม่มีผักแล้วกินกินแล้วได้ผัวเหรอ
เอา เสียงผู้ใดบุกค่ะว่าคำว่าเรียง
สวัสดีครับพี่น้อง
อ๋ออ๋อ
วันนี้
หิวแห้งหิวแห้งโอ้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 มาเสิร์ฟทันบ่น้อไหมค่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้ครอบครัวไง
นะคะมาเสิร์ฟทันบ่น้อโอ้โอ้โอ้
ปกติ ข่อยก็ลงกินข้าวผู้เดียวได้ปกติ
หิวคักหิวคัก
หนูไม่ออกพักหยัง
ผักยังเอา
ผักอีหยังเอ่ย ข้างนอก
แซ่บ
โอ้ยผักหนองอีกเป็นจังซี่เดี๋ยวนี้
ผักหนองยังหนู
ไม่ใช่
แม่ค่ะผักอีหยังนี่ครับ
เพราะนั่นผักยังค่ะ
เกล็ดปลาช่อนเกล็ดปลาช่อน
บ่เคยเห็น
แซ่บ
แซ่บเฉย
มีเกียรติปลาเข็งบ่มีเกียรติปลาเข็งบ่จ้า
ผู้ชายอยากขออีกเนี่ย บอสแม่ผมถามว่าผักขาวๆเนี่ยผักอีหยังเนี่ย
พักกะหล่ ใช่ ไม่เป็นไรเนอะ
ไปไปถามมาผักนี้เด้
สุภาชัยว่าผักกะหล่ำพะนะโอ้ย
อ๋อสดสด
ผักกาดเขียวปี
อืมแซ่บฮะ
ส่วน
หัวแต่แม่ค้าเอาลงมาเพราะแต่แม่ค้าลงมาวางปุ๊บปุ๊บปับปุ๊บปับเขาเดี๋ยว
ถาวรฟาร์ม ตั้งถาวรฟาร์ม
ขอบคุณเด้อจ้า
อันนี้สองนาทีค่ะดิเหลือเท่านี้แล้ว
เออเขา
อันนี้
วันไหนสดหมูอยู่
สามนาที
อืม
เดี๋ยวใส่ก็จะขวา
กินช่างบ่เดียวกินเสียบ่ยัง อันนี้หิว
โอ้แซ่บดีตำหุงกับแซ่บแซ่บ
ว่าตำทั่วอันนี้แซ่บอ่ะ
ตำแกงแซ่บ
อืม
สั่งอีก
แกงอร่อยมาก
สั่งอีกอะไรตัว
แต่ย้อนเพิ่นยังถามเราว่าเอาจักจาน
อืม
เพิ่นรู้ว่าเราสิกินแบบบ่พอ
เพิ่นหัวเพิ่นเฮ็ดแซ่บ
แสดงว่า แสดงว่าใส่พัดใช่ไหม เฮ้ย แสดงว่าใส่พัดมันเนาะใช่
อู้ฉันมักให้ภาพเนี่ยใส่กันส่วนสั้นส่วนสั้นเลยว่ะ
นักรบน่ารักมันร้อนเหรอครับ
โอ้ยใครสนใจเลย
กินแน่อย่าเบ้าหลายล่ะกินแน่ปามอย่ามาก็กินแน่อย่าเบ้าหลาย
กินไงเปล่าหลายเดี๋ยวว่าขึ้นเงียบแต่เจ้าขึ้นเงียบแต่
อืม
มีว่าก็ได้เนาะ
ลืมกับเบ้าแน่จะกินหลาย
มีว่าก็กินเนี่ย
ว่าดอกก็หิว
มาพี่กระดาษใช่ปะ
แต่ก็บอกเนี่ยยังกินหลาย
อืม
ครับครับครับ กันยากอยู่
เอา ทางนี้ก็ใส่บ่ยังแล้วเอา งอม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 
ตีนแหมตีนอ่ะ ก็ได้สุด
ตีนเด้อแม่ค่ะตีนสองไม้เด้อ ตีนสองไม้มาให้ไอวีนะจ้านี่ แล้วมากินตีน ตีนไก่ มาบ่จบ
จับบอลจับขับมาเลย
เอารถอีหยัง
เอารถอีหยังน่ะรถตัดอ้อยรถตัดอ้อยรถตัดอ้อย
รถอีหยังก็เป็นสิวะ บ่แม่นรถตัดอ้อยก็ตั้งหาก
เผ็ด
แซ่บจะเผ็ด
อุ้ย
อืม
เพราะแม่รุ่นนี้ หล่อมาก
หล่อมากเอาลูกเอาให้หน่อยหนึ่งนะ
คุณซื้อรถบัสผมจังได้หลาย แซ่บเนาะเวีย
ไปซื้อรถอัน
ขอบคุณนะครับ
แซ่บแต่เผ็ดปะคัก
รถสิบล้อไม่ใช่เอามาเห็ดเป็นเฮียน
นี่เอาเนี่ยความบุญไว้อีหลีเด้ พอแต่เพิ่นมาเสือบวางปุ๊บเบิดแล้วไหมเขาเดียว
ยำยำสิ
มันไม่มีเอ็นแก้ว
เราไม่ได้สั่งต้มแซ่บเอ็น
เอ็นแก้วอหย่างต้มแซ่บหมูเมนูเหรอ
เอ็นแก้วเอ็นแก้วก็เนื้อสิ
น้องเอ็นแก้วหมูแบบบ่นี่บ่
ไม่ถูกนะ
เป็นคือดู
ทิชชูเด้อไหมครับทิชชูเด้อ